พูดเล่นฮะ เป็นเกมเป็นเกมเป็นเกม
แล้วก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงดี ใช่ไหมฮะใช่
อ่า
ห้าเอาผ่านผ่าน ผ่านอันนี้จะให้โอกาสคือถ้าขึ้นไปยืนปุ๊บนุ้ยจะนับเลยจะให้โอกาสคือขึ้นไปยืนปุ๊บจะนับเลยเพราะฉะนั้นทรงตัวให้ดีทรงตัวให้ดีนะขึ้นยืนปุ๊บนับเลยนะถ้าพร้อมแล้ว
โอเคครับ
เหยียบกระดาษฮะ เอายัง
เราต้องยืนไงยืนขาเดียวเหรอ
เอายัง
อ่ะโดดเลยนะหนึ่งสอง
เอายัง เอายังมาเร็ว
หรือว่าเอา
เร็ว
อ่ะ
เร็ว
<laughs> หนึ่ง
เร็วทีมนี้จะไม่ไหวแล้วเร็ว โอเคสู้มากซีไหวนะ
เฮีย
ต้องไปให้ได้
เฮียแค่เฮียแค่เหยียบลงไปก็เกินแล้วอ่ะ
ต้องไปให้ได้ ลองดู ลองดูนะโอเคถ้าพร้อมแล้ว
ยังไงอ่ะ ยอมแพ้ได้ไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เหยียบครับ เร็วเขาขึ้นกันหมดแล้วแล้ว แล้ว หนึ่ง สอง สาม
มันยากอะครับ
โอเค โอเคมันโหดเกินไปไหมพี่